ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
การทำขนมและอาหารรับประทานกันเองที่บ้านนะครับ นอกจากจะสะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีและความอบอุ่นในครอบครัวได้อีกด้วยครับ แต่ถ้าใครที่ฝึกทำจนชำนาญแล้วเนี่ยสามารถนำไปขายเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางด้วยนะครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ และก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์ครับ และก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับอาจารย์ณัฐไทยจงเลิศธรรมนะครับ จากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเองนะครับ เราสองคนครับ ผมและอาจารย์ปูนะครับ จะมาชวนคุณผู้ชมทำขนมอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ขนมที่เราจะทำนะครับ
ค่ะ
มีหนึ่งวัตถุดิบเป็นพระเอก นั่นก็คือทะแนง
กล้วยหอมค่ะ
<laughs> กล้วยนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าถ้าผมสังเกตนี่กล้วยที่แบบหนึ่งหวีเนี่ยกว่าเราจะกินหมดใช่ไหมอาจารย์ มันก็จะแบบอาจจะกินไม่ทันมันเยอะนะอาจารย์นะครับ
ใช่ เยอะมากอ่ะ ค่ะ
เพราะเกิดแบบสุกๆงอมๆดำๆอย่างเงี้ยก็ กินก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วเนาะเราก็เอาแปลงมาทำขนมซะเลย
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นขนมในวันนี้ของเราก็คือ
่ เค้กกล้วยหอมค่ะ
อ่านะครับถ้างั้นเรามารู้จักวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนดีไหมครับนอกจากกล้วยอันแรกอันนี้
อ่า ดีค่ะ อ่า ทีนี้ตัวแรกเลยพระเอกของเราวันนี้คือกล้วยหอมนะคะกล้วยที่เลือกใช้ในสำหรับในการทำกล้วยหอม
ครับ
ควรเป็นกล้วยที่สุกงอมนะคะเอ่อกล้วยที่รับประทานกำลังอร่อยพอดีเนี่ยคือไม่เหมาะนะคะเนื่องจากว่าในในกล้วยประเภทนั้นเนี่ยยังมีแป้งอยู่เยอะเวลาเราทำเป็นเค้กกล้วยหอมออกมาแล้วเนี่ยเนื้อของเค้กกล้วยหอมจะค่อนข้างแข็ง
ครับ ทำไมอะครับ อ๋อ ครับผม
นะคะ ควรเลือกกล้วยที่มีความสุกงอม เนื่องจากว่าในกล้วยที่สุกงอมแล้วเนี่ยปริมาณน้ำตาลเขาจะสูงกว่า
อ๋อ
เนื้อเค้กก็จะออกมานุ่มแล้วก็ชุ่มชุ่มกว่า
อื ม อ่านอกจาก
ต่อไปก็จะเป็นส่วนของแป้งนะคะเป็นแป้งสาลีทำเค้กนะคะ
ครับผม ครับ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
เนยนะคะ เอาไปละลาย
อืม
นะคะ น้ำตาลปี๊บ
อ๋ออันนี้แปลกนิดนึงนะครับเป็นเป็นขนมที่เราต้องใช้น้ำตาลปี๊บเพื่ออะไรครับ
อ่า คือสำหรับสูตรนี้เนี่ยที่เราใช้น้ำตาลปี๊บเพื่อจะได้มีความหอมแบบธรรมชาตินะคะ
อ๋อ
แล้วก็ ข้อที่สองข้อดีของน้ำตาลปี๊บก็คือน้ำตาลปี๊บเนี่ยช่วยให้สีของขนมนั้นมีสีที่สวยขึ้น
ครับผม
อีกข้อหนึ่งน้ำตาลปี๊บมีคุณสมบัติคือเก็บความชุ่มชื้นทำให้เค้กกล้วยหอมที่เรานำออกมาแล้วเนี่ยทำออกมาก่อนทานเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นเก็บความชุ่มชื้นได้ดี
ครับ ครับ อ๋อนะครับ
นะคะ
อ๋อนอกจากน้ำตาลปี๊บ
ถัดไป เป็นน้ำตาลทราย
ครับผม
นะคะ น้ำมันพืช
อ่า
นมข้นจืด
นมข้นจืด
ใช่แล้วก็สิ่งที่ช่วยให้เค้กนั้นฟูก็มีผงฟู
ครับผม
นะคะเบกกิ้งโซดาตัวสุดท้ายก็จะเป็นเกลือป่นค่ะ
อ๋อ นี่แหละครับ ก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเค้กกล้วยหอมนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเรามาเริ่มทำเลยดีไหมครับอาจารย์ครับขั้นแรกเราทำอะไรก่อนดีครับ
ได้ค่ะ ขั้นแรกก็ร่อนในส่วนที่เป็น
อ่า
ของแห้งก็จะมีแป้งนะคะหน้าที่คุณโก้อีกแล้ว
งั้นผมประจำการ
ของแห้งนะคะก็มีแป้งมีผงฟูค่ะ
<laughs> ครับผม ครับปึ๊บ
แล้วก็เบกกิ้งโซดา
ครับ อ่า
อ่ะร่อนเลยค่ะ
นี่นะครับ การร่อนแป้งนี่เราเราเราควรร่อนสักกี่ครั้งครับในการทำเค้กกล้วยหอมอันนี้
ในการทำเค้กกล้วยหอมเพียงหนึ่งครั้งก็พอนะคะการร่อนเนี่ยเป็นการทำให้ส่วนผสมที่เป็นของแห้งเนี่ยเข้ากันได้ดีแล้วก็เป็นการ
ครับผม อ๋อ
เอาส่วนผสมที่เราไม่ต้องการเช่นพวกไข่แมลงหรือว่าเศษของต่างๆเนี่ยออกไปได้
อื ม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเตาอบกันก่อนนะคะ
ครับผม
โอเค
ถ้าสำหรับเค้กกล้วยหอมนี้ใช้ความร้อนแค่ไหนครับ
สำหรับ ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะเดี๋ยวเราหมุนไปเลย
อื ม สองร้อยองศาครับ
สองร้อยองศาเซลเซียสหรือว่า สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ
ครับผม
ถัดมา
แล้วลักษณะไฟล่ะครับ
ลักษณะไฟ อันนี้ไฟล่างมากกว่าไฟบนเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
ต่อมาเวลาที่วอร์มนะคะช่วงแรกก็ประมาณสัก
อืม
สิบห้า นาที
ครับผม อ่า
นะคะให้ให้ความร้อนในเตาเนี่ยเป็นความร้อนที่เราต้องการนะคะ
ครับผม นี่ก็คือเราจะทำทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะครับ
ใช่
เพื่อให้อุณหภูมิในเตานั้นเหมาะสมกับ
ขนมที่จะอบ
ขนมที่เราจะอบนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเวลาใช้เวลาขณะที่เราเตรียมวัตถุดิบนั่นเองนะครับ
นะคะ อ่า
ร่อนแป้งเสร็จแล้วเตรียมเตาเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
ต่อไปนะคะก็จะผสมส่วนที่เป็นน้ำตาลทรายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ
ครับ อ๋อ น้ำตาลปี๊บ
นะคะ
ครับ
น้ำตาลทราย
ปี๊บ อ่า
เทลงไปหมดเลยนะคะ
ครับ
เกลือ
ครับ
นะคะ ทีนี้สำหรับกล้วยนะคะเราจะไม่ใส่ทั้งหวีนะคะก็จะ
ครับผม
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็บดให้ละเอียด
นี่ก็คืออันนี้นั่นเอง
ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดเราใส่กล้วยเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยแล้วผสมลงไปในนี้ถ้าในกรณีเราบดไม่ละเอียดดีเนี่ยขนมที่ได้ออกมาคือตัวที่เป็นเนื้อกล้วยอะค่ะจะจมไปจมไปที่ก้นขนม
ครับผม
นะคะอ่ะเทคุณโก้เทเลยค่ะอันนี้ช่วยนะคะ
อ๋อ ปึ๊บอันนี้บดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ครับในสูตรนี้เนี่ยนะครับ เราใช้กล้วยหอมประมาณกี่ลูกครับ
ประมาณหนึ่งลูกครึ่งค่ะ
อ๋อ โอเคครับ อ่า เรียบร้อยครับ อาจารย์ครับผมเคยเห็นในในเค้กกล้วยหอมที่สำเร็จเนี่ยบางทีมันเห็นแบบเป็นลายเส้นๆอะไรด้วยอะครับ
อ๋อลายเส้นๆเดี๋ยวเรามีวิธีทำให้มันเป็นเส้นๆเหมือนที่คุณโก้เห็นนะคะ
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวถัดมาเนี่ยเราใช้เป็นหัวตีตะกร้อ
ครับ
นะคะ
ปึ๊บ
โอเค
อ่า
ใช้ความเร็วนะคะปานกลางนะคะ
ครับ
ระหว่างนี้นะคะ ตัวที่เป็นน้ำตาลทรายกล้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะถูกการบดบดทับนะคะทำให้ตัวที่เป็นกล้วยเนื้อกล้วยที่เราบดมาที่มันยังไม่ละเอียดเนี่ยละเอียดได้ได้ดีขึ้น
ครับ ครับผม อ่า
นะคะ ผสมแบบนี้แค่พอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่ส่วนที่คุณโก้บอกปูเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือจะปอกกล้วย
ครับผม อ๋อ
นะคะ นะคะ
นี่คือวิธีการทำให้มันเป็นเส้นใยๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เส้นใยมันมาจากตรงไหนมันมาจากตรงนี้ค่ะ โทษนะคะ
ครับ
อันนี้นะคะก็คือด้านในเดี๋ยวเราใช้ช้อนขูด
ครับ
นะคะ
อ๋อมาจากใยเปลือกด้านในเนี่ยเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะขูด
อ๋อ โห กลายเป็นกล้วยนี่เป็นผลไม้ที่เราแบบใช้งานได้ทุกส่วนจริงๆนะครับ
ใช่จริงๆค่ะ นะคะขูดแบบนี้เนี่ยเราก็ใส่ลงไปใน
อ๋อ ครับ
การผสมตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ
สามารถขูดได้ทั้งหนึ่งลูกครึ่งที่เรา
ครับผมอ๋อ
เตรียมเอาไว้นะคะ
นี่ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับทำให้แบบว่ามีมิติที่สวยงามของชิ้นเค้กกล้วยหอมนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่ไข่
ครับผม
นะคะลงไป
ไข่ที่เราใช้ก็คือไข่ไก่เบอร์สามใช่ไหมครับ
เบอร์สามค่ะ
อ่า
นะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ
แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ อย่างที่อาจารย์จะบอกเราเสมอก็คือว่าการใส่ไข่ไก่เนี่ยอย่าอย่าเทใส่ไปในหม้อผสมเลยไม่งั้นเผื่อเจอแบบไข่บูดไข่เสียก็ทำให้ส่วนผสมเสียไปทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เสียไปด้วยพอใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะเพิ่มความเร็วเป็นความเร็วสูงได้นะคะ
ครับผม ครับอืม
ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะส่วนผสมจะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าระหว่างที่เราผสมเนี่ยอากาศก็จะถูกแทรกเข้าไป
ครับผม
สีก็จะเปลี่ยนคือสีก็จะอ่อนลงด้วย
อ๋อ ครับตอนนี้รู้สึกมันเหลวๆนะอาจารย์เนาะแต่ดูดูมันแบบ
นะคะ ค่ะมันจะเหลวลักษณะของของเค้กกล้วยหอมตัวนี้จะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะคะ
ครับแต่หอม
ค่ะหอมมาจากกล้วยใช่ค่ะ
สมชื่อเลย อาจารย์ครับในขั้นตอนนี้นี่ใช้เวลาประมาณนานแค่ไหนครับ
ประมาณสามถึงห้า นาทีค่ะ
อ๋อถ้างั้นช่วงนี้ระหว่างรอเนี่ยเราเราทำอะไรดีครับ
ค่ะ เราเตรียมพิมพ์ดีกว่านะคะพิมพ์ที่ใช
เตรียมพิมพ์อ๋อวันนี้เราจะทำเป็น้รูปแบบถ้วยน่ารักน่ารักแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะอ่ะมีอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณโก้
ได้ครับ
ช่วยเรียงให้นิดนึง
นี่ สูตรที่เราเตรียมไว้เนี่ยได้ประมาณสิบสองถ้วยเหรอครับ
แล้วเรา ประมาณประมาณสิบสองถ้วยค่ะแล้วก็จะมีเป็นถ้วยกระดาษนะคะ
อ๋อโอเค ครับผมรองก่อน
ในกรณีถ้าเราไม่ได้ใส่ถ้วยแบบนี้ใช้เป็นถ้วยอลูมิเนียมเปล่าๆแบบนี้ต้องทาเนยบางๆก่อนนะคะมิฉะนั้นขนมจะติดแล้ว
ครับ ครับผม แต่ว่าครั้งนี้เราเราใส่ถ้วยกระดาษก็ไม่ต้องทาเนย
ค่ะ
ครับผมมาผมช่วยครับ
แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ อ่าหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูตรงขนมนะคะตอนนี้ขนมได้ที่แล้วนะคะลักษณะก็คือปริมาตรเพิ่มขึ้นสีจะอ่อนลง
ครับ สีอ่อนลงใช่ไหมครับ
แล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่ในส่วนของน้ำมันพืชแล้วก็เนยละลายนะคะ เปิดความเร็วต่ำนิดนึงนะคะ
ครับผม
จะได้ไม่กระเด็นแล้วก็ใส่ส่วนที่เป็นน้ำมันพืชลงไปหมดเลย
อ๋อครับ ผมสังเกตอาจารย์มีทั้งน้ำมันแล้วก็มีทั้งเนยด้วย
แล้วก็มีเนย จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำขายเนี่ยเราสามารถลดต้นทุนค่ะ โดยใช้น้ำมันพืชล้วนๆก็ได
ครับ อ๋อ
้ นะคะแต่ว่าที่เราใส่เนยสดวันนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มความหอม
ครับ อ๋อ ครับผม
นะคะ หลังจากนั้นเราใส่ในส่วนของนมข้นจืดค่ะลงตามไปเลย เทลงเป็นสายนะคะ
เทค ครับ เทคนิคในขั้นตอนนี้ก็คือว่าระหว่างที่เทของเหลวเนี่ยต้องต้องลดความเร็วลงใช่ไหมครับ
ลดความเร็วค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็น
ใช่ หลังจากนั้นใส่ของเหลวทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับผม
เปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนที่เป็นของแห้งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป
ครับผม อ๋อ ตอนเทแป้งนี่คือเป็นความเร็วแบบต่ำที่สุดเลยครับผม
ต่ำค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะฟุ้งกระจายนะคะ ใส่ลงไปเลยทั้งหมดนะคะ
ครับผม อ่า คราวนี้ก็จะข้นขึ้น
ค่ะ ข้นขึ้น ทีนี้การผสมขั้นตอนนี้ผสมแค่พอหมดผงแป้งนะคะนะคะ เดี๋ยวจะปิดเครื่องก่อน แล้วก็จะปาดส่วนผสมที่
ยังติดขอบขอบอยู่ใช่ไหมฮะ
ติดด้าน ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะคะ
อืม กลิ่นกล้วยหอมนี่ตลบขึ้นจมูกเลยนะครับ
นะคะ แล้วก็ผสมต่อนะคะ เป็นความเร็วต่ำ
ครับ ในในขั้นตอนหลังจากใส่แป้งแล้วนี่ต้องจับเวลาอะไรไหมครับ หรือว่าดูตามเนื้อที่ผสมเข้ากัน
ค่ะแค่แค่พอหมดผงแป้งเราจะไม่ผสมจนเนียนหรือข้นมากกว่านี้
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวเค้กเราจะแน่น
อืม ครับผม
นะคะ
ก็คือดูแค่ให้หมดหมดผงแป้งขาวๆก็ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าสุดท้ายนะคะ ปิดเครื่องแล้วถอดออกค่ะ
ปึ๊บ ครับ
นะคะ ทีนี้ก็จะได้เป็นตัวเค้กกล้วยหอมนะคะ ก่อนที่เราจะจะนำออกมานะคะ ก็กวาดนิดนึง เห็นไหมคะว่ามันยังมีผงแป้งที่อยู่ด้านล่าง
อ๋อ ยังมีผงแป้งอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ครับ อืม
นะคะ คุณจะใช้ตะกร้อมือที่ทำงานในการตะล่อมก็ได
ครับผม
้นะคะหรือไม่ถนัดบางคนไม่ถนัดใช้เป็นพายางก็ได้ค่ะ ตะล่อมแล้วก็กวาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะของเค้กกล้วยหอมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
อันนี้เราพร้อมใส่ถ้วยหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ๋อโอเค แล้วแล้วเอ่อจำนวนหรือปริมาณในการใส่ต่อถ้วยนี่ขนาดแค่ไหนดีครับ
ประมาณสองในสามของพิมพ์ค่ะ
อ๋อครับ
อ่ะคุณโก้ชำนาญแล้ว
<laughs> งานถนัด <laughs> อันนี้เราต้องต้องยกขึ้นมาดีไหมครับ
คุณก็หยอดเลยนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็ตักหยอด
ครับผม
นะคะ
ฮึบเอ
ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเราตักหยอดแบบนี้
อ
ถ้าเรารู้สึกว่า ในการทำงานมันช้าไปใช่ไหมคะ มีวิธีค่ะ ถ้าเกิดบ้านเราหรือว่าในร้านเรามีสกู๊ปไอศครีมอะค่ะ ใช้สกู๊ปไอศครีมตักตักหยอดเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ
หรือว่าถ้ามันปริมาณเยอะมากๆอาจจะใส่เป็นถ้วยของเหลวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เทเทเทได้เลย
อ๋อ
นะคะ จะจะทำให้เราทำงานได้เร็วมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
สองในสาม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปมันจะเป็นไงฮะอาจารย์
เอ่อถ้าขนมตัวนี้ใส่เยอะมากเกินไปเวลาอบออกมา จะล้นออกมาด้านข้างพิมพ์เลยอะค่ะ
ครับ อาจารย์ผมสงสัยครับว่าอย่างอย่างเค้กกล้วยหอมที่เขาแบบวางขายกันเนี่ยผมสังเกตว่าแบบด้านหน้าเวลาเวลาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะนูนๆนี่เกิดจากอะไรครับ
เทคนิคของเค้กกล้วยหอม จะใช้ไฟอบที่ค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ
ใช้ สองร้อย องศาเซลเซียสเลยในการอบช่วงแรกนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าจะทำให้หน้าขนมนั้นนูน แล้วพอขนมหน้านูนแล้วอยู่ตัวแล้วเนี่ย ก็จะปรับ อุณหภูมิให้ต่ำลงค่ะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้ขนมนั้นสุกทั่วถึงกัน
อ๋อ
เทคนิคที่สองที่บอกว่าทำทำทำอย่างไรให้ให้เค้กกล้วยหอมหน้านูน
ครับ
ก็คือ เอาส่วนผสมนะคะ ไปแช่เย็นให้ส่วนผสมมีความเย็นจัด แล้วก็นำมาตักหยอดเข้าเตาอบที่มีอุณหภูมิสูงๆขนมก็จะหน้านูนค่ะ
อ๋อนี่นะครับเป็นเทคนิคที่อาจารย์ฝากไว้ในวันนี้ด้วยนะครับยังไงใครที่แบบอยากให้เค้กกล้วยหอมเวลาอบเสร็จแล้วหน้านูนสวยเนี่ยนะครับก็เอาส่วนผสมไปแช่เย็นก่อนให้เย็นจัดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ถ้วยสุดท้าย
ทีนี้ถ้าเราอยากให้ขนมเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ โรยถั่วนะคะ จะเป็นอัลมอนด์สไลด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตอนนี้เลยได้เลย
ครับ
นะคะ แล้วนำเข้าอบพอออกมาแล้วเนี่ย ขนมก็จะด้านหน้าก็จะมีถั่วที่ติดเนื้อขนมนะคะกำลังน่าทานด้วย เพิ่มมูลค่าได้อีก
นอกเหนือจากความหอมแล้วเนี่ยผมว่ารูปลักษณ์ที่แบบเราแต่งเพิ่มเข้าไปมันก็ช่วยทำให้ขนมน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าโอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับถาดนี้
อ่า อ่าหยอดใส่ถ้วยเรียบร้อยตอนนี้ก็พร้อมเข้าเตาอบแล้วนะครับเออก็คือผมผมต้องวางชิดถาดล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวางได้เลย
ปึ๊บโอเค อ่า อุณหภูมิที่ใช้นี่ก็คือ
สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ
สองร้อยองศาไฟไฟก็คือไฟล่างแรงกว่าไฟบนใช่ไหมครับแล้วเวลาล่ะครับอาจารย์
ค่ะไฟล่างแรงกว่าไฟบนนะคะแล้วก็ เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
เคล็ดลับบอกต่อ
ช่วงนี้ระหว่างที่เรารอนะครับให้เค้กกล้วยหอมของเราเนี่ยอบอยู่ในเตา ยี่สิบ นาทีเนี่ยเรามาทบทวนเทคนิคที่อาจารย์ฝากไว้ก่อนเลย อย่างแรกตั้งแต่การเลือกกล้วยเลย
เลือกกล้วยก็คือควรเลือกกล้วยที่สุกงอมนะคะ
ครับผม ครับผม
กล้วยจะมีความหวานมีน้ำตาลเยอะจะทำให้ขนมที่อบออกมานั้นเนี่ยมีความสุกนุ่มชุ่มชื้น
ครับ ครับผม ครับ
นะคะสำหรับเทคนิคที่สองก็คือสำหรับสูตรนี้เนี่ยเราใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะก็เพื่อเพิ่มความหอมแบบธรรมชาติ
ครับผม ครับ อา ครับผม
เพื่อให้สีขนมนั้นสวยขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บก็จะเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้เค้ก
ความชุ่มชื้น อ้อ แล้วผมว่ามันก็เข้ากันดีนะอาจารย์ครับ
นะคะ
กล้วยหอมก็เป็นผลไม้แบบไทยๆ
ใช
น้ำตาลปี๊บ่ก็เป็นน้ำตาลไทยๆ แล้วกลิ่นทั้งสองอย่างนี้เป็นเป็นส่วนผสมที่มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยนะครับเข้าคู่กันดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เทคนิคต่อไปครับ
เทคนิคต่อไปในส่วนของเค้กกล้วยหอมนั้นก็คือการทำให้เค้กกล้วยหอมนั้นมีหน้านูน
อ๋อครับผม
นะคะ ก็มีนิดหน่อยค่ะอันแรกเลยก็คือว่าก็ใช้ไฟแรงในการอบค่ะ
ครับผม
นะคะในในในการอบนั้นเนี่ยใช้อุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเซลเซียส
ครับ
อีกเทคนิคหนึ่งนะคะส่วนผสมที่เราจะนำไปอบนั้นเนี่ยถ้านำมาแช่ให้เย็นก่อนแล้วนำเข้าอบเจอความร้อนสูงๆเนี่ยขนมนั้นก็จะหน้านูน
ครับ อืม ครับ นูนสวยเลยนะครับ
นะคะ นูนสวยเลยนะคะค่ะ
ครับ นอกจากหน้าขนมนูนแล้วเนี่ยยังมีการตกแต่งให้เป็นลายเส้นสวยๆด้วย
ใช่ อ่าใช่สำหรับเค้กกล้วยหอมที่เราเราเห็นขายกันที่มีลายเส้นดำๆในเนื้อนั้นเนี่ย
ครับผม
มาจากด้านในของเปลือกของกล้วยหอมนั่นเอง
อ๋อ คือการใช้ช้อนเนี่ยนะครับขูดเอาเส้นใยที่เปลือกด้านในนะครับ
ขูด
แล้วผสมลงไปในหม้อผสมเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกทุกส่วนเลยนะครับ
ทุกส่วนเลยจริงๆเลย
ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเค้กกล้วยหอมของเราด้วย
อ่า
บางคนอาจจะอยากให้แบบพอพออบเสร็จแล้วแบบมีการตกแต่งหน้าสวยๆ
ใช่ทีนี้การตกแต่งหน้าแบบที่อาจารย์จะแนะนำต่อไปนี้ก็คือแบบง่ายเลยค่ะก็คือว่าก่อนที่จะเราจะนำตัวเค้กกล้วยหอมอบนะคะให้โรยถั่วที่เรา
ครับ ครับ
เอ่อคิดว่ามันน่าจะเพิ่มมูลค่าได้เช่นอัลมอนด์สไลด์
อา อัลมอนด์
อ่าหรือถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะหรือว่าใครต้นทุนน้อยกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็น
ครับผม ถั่วลิสงนะครับอ๋อนะครับ
เมล็ดถั่วลิสงก็ได้ค่ะ แต่นิดนึงถั่วลิสงหรือว่าถั่วต่างๆก่อนก่อนที่นำมาโรยเนี่ยเอาไปอบเพื่อไล่ความชื้นก่อนสักช่วงแรกนะคะ
ครับ ต้อง ครับ ครับผม นี่แหละครับ และนี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดนะครับที่อาจารย์ปูฝากไว้เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าและเพิ่มความพิเศษให้กับเค้กกล้วยหอมที่เราทำในวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมอยู่เนี่ยทำกินก็ได้ทำขายใช้เทคนิคพวกนี้ประสบความสำเร็จหมดเลย
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีลองสังเกต
อ่า
โอ้โห ความเคลื่อนไหวในเตาอบของเรานะครับ รู้สึกตอนนี้นูนสวยทีเดียวนะครับสีก็สวย
ใช่
อันนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ครบแล้วค่ะ
งั้นเราลอง ลองชมกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวต้องเช็คด้วย
ครับ
นะคะเช็คขนมอ่ะทีนี้ถ้าขนมเป็นถ้วยๆแบบนี้เนี่ยก็เช็คตรงที่มันอยู่ตรงกลาง
อ่า ครับผม ถ้วยกลางสุด
ถ้วยกลางนะคะอ่ะจิ้มลงไปเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ปึ๊บ
เพราะว่าขนมอันนี้มีความหนา
ครับ
นะคะอ่ะดึงขึ้นมานะคะ
ก็ดึงขึ้นมา อ่า ไม่มีของเหลวติดขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วนะครับเอาละครับ
แล้วนะคะ
ก็ยกออกมาได้เลย อึ๊บ อ่า ครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณโก้วางตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณโก้เอาที่คีบ
ครับผม ชุบ ครับ
อ่าอาจารย์ให้คุณโก้ทำอย่างเดียวเลยเป็นนักเรียนที่ดี
<laughs> วันนี้นักเรียนโก้ครับ
นะคะคีบเฉพาะตัวขนมนะคะขึ้นมาอ่าพัก
ครับอย่างนี้นะฮะ อึ๊บ
ร้อนนะคะโอเค
โอเค
นะคะเป็นการพักอ่าให้ขนมนั้นเย็น
แล้วถ้าเกิดว่าเผลอลืมวางไว้จนมันเย็นล่ะครับอาจารย์
ค่ะถ้าเกิดเราวางเค้กกล้วยหอมนะคะทั้งถ้วยเลยเนี่ย
ครับผม
นะคะเวลาเราแกะตัวที่เป็นกระดาษออกมาเนี่ยข้างล่างจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นเหงื่อนะคะเพราะว่าเขาไม่มีทางระบายออกนะคะดังนั้นต้องคีบเฉพาะตัวขนมมาวาง
อ๋อ อ๋อ ครับ ตอนตั้งแต่ตอนที่มันยังร้อนๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่แล้วมีอีกนิดนึงนะสำหรับเทคนิคการรับประทานเค้กกล้วยหอมเนี่ยเวลาอบออกมาแล้วรับประทานเลยจะไม่ค่อยอร่อยเท่าเราเก็บไว้หนึ่งครั้งคืนอีกข้ามคืนนะคะเพราะว่าเค้กกล้วยหอมเนี่ยจะดูดความชุ่มชื้นจากจากอากาศเข้าไปทำให้เค้กนั้นมีความชุ่มแล้วก็นุ่มมากมากกว่า
ครับ ครับ อ๋อเก็บ อ๋อ นะครับ งั้นก็แสดงว่าทานตอนนี้ไม่อร่อยเท่ากับทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วไปทานพรุ่งนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของเค้กกล้วยหอมนะครับ ผลไม้ที่อยู่คู่ชาวไทยมาเนิ่นนาน แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน วันนี้แปรรูปมาเป็นขนมเบเกอรี่แสนอร่อยอันนี้ด้วย และที่สำคัญอาจารย์เพิ่มมูลค่าแล้วก็บอกเทคนิคไว้ต่างๆ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะทีเดียวนะครับ
เดี๋ยว คุณก็รบกวนหยิบที่คีบให้นิดนึงค่ะอ่า
อ่า นี่ครับ จัดใส่จานสวยๆดีกว่า
ใช่ อ่าโอเค
นี่แหละครับก็คือภาพสำเร็จของขนมเค้กกล้วยหอมวันนี้น่าภูมิใจจริงๆเลยวันนี้ขอบคุณวิทยากรของเรานะครับอาจารย์ณัฐไทยจงเลิศธรรมนะครับจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบพระคุณครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับในครั้งต่อไปเราจะมาทำขนมเค้กกันนะครับสองชนิดเลยนะครับก็คือ butter cake แล้วก็ marble cake นะครับติดตามให้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี